อยู่เปิ้นสัมผัสมานะฮะ สอง สินค้าเฮาก็ฮู้กันละนะ แผนการตลาดเฮายังบ่ฮู้ เดี๋ยวท้ายๆ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะ อยู่ท้ายๆ วันนี้กระแส นี่นะครับ สามอย่างเนี่ยมันโอเคละ บริษัท สินค้า แผนการตลาดโอเคละวันนี้ แต่กระแส เฮาจะเยียะจะใด เฮาจ้วยกันจะใด เฮาต้องจ้วยกันนะครับ กระแส ปลุกปั่นกระแส เพราะเครือข่ายนี่ถ้าบ่มีกระแส แม่นก่อครับปี้จรัญ ถ้ากระแสได้ กระแสมา ทุกคนได้ตังค์หมดนะครับ
กาแฟบ่ได้สั่งมาเลย เอามากินบ่ได้
แล้วจังหวะ
โอ้ย กาแฟมันอร่อยมาก
จังหวะ วันนี้เฮามาจังหวะถูกต้องก่อ ถูกต้องนะ ไปเดี๋ยวนี้เฮาถูกจังหวะเลยนะ มาใหม่ๆ นะครับ บริษัทมั่นคง ผลิตเอง วิจัยเอง จังหวะวันนี้ จังหวะและเวลาเหมาะสมขนาดนักสำหรับหมู่เฮา อยู่ตี้หมู่เฮาจะขับเคลื่อนกันจะใดนะ บึดท้ายๆ เฮาก็มาว่ากันว่าเฮาจะเยียะจะใด ทีมนะ ทีมก็สำคัญมาก ถ้าผมเป็นคนที่จะศึกษาแม่ทีม เพราะผมโดนมาแล้ว ปี้สุวินก็ฮู้ดี <laughs> แม่นก่อ ปี้จรัญก็ฮู้ดีเรื่องแม่ทีมผมเนาะ เรื่องแม่ทีมเฮา หนึ่ง ถ้าเฮาเข้าบ่ถูกทีม ตาย เขาเอาเปรียบนะ วันนี้ฝากแมวไว้กับ ฝากปลาแห้งไว้กับแมว เอาไปกินเนี่ย นั่น หลายอย่างหลายเรื่อง ล่วงลูกก็มีนะ อันนี้จะบ่มีการเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ของเฮาจะบ่มีการเกิดขึ้นแน่นอนนะ นอกจากจะเป็นผู้บริโภค เฮาบ่ว่ากัน วันนี้ปี้มินตาเป็นคนใจ๊สินค้า วันเนี้ยเปิ้นอาจจะซื้อกับปี้จ๋า แต่วันหน้าถ้าปี้จ๋าไปส่ง อาจจะซื้อกับปี้สุวิน อันนี้เฮาบ่ว่ากัน เพราะเปิ้นบ่ได้เป็น
สมาชิก
สมาชิก เปิ้นเป็นซื้อกินซื้อใจ๊นะ อันนี้เฮาบ่ได้ว่าหลุดสายงาน บ่ได้ว่าแย่งสายงานกัน เฮาต้องอู้กันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เฮาต้องอู้กันก่อนนะ วันนี้เรื่องทีมนะ หนึ่ง โค้ชบอม โค้ชบอมเปิ้นเต็มร้อยนะฮะ เต็มร้อยกับหมู่เฮานะ โค้ชบอมนะ ฮู้จักดีนะ โค้ชบอมนี่นะ แล้วก็ปี้จ๋านะครับ พอปี้จ๋านี่นะ ป๋าวีนี่เป๋นอัพไลน์ใหญ่เฮานะ ปี้จ๋าเป๋นอัพไลน์เฮา แล้วก็รองก็คือป๋าวีนะครับ ป๋าวีมาก็คือป้อกองกับนายกนะครับ
ป๋าวีได้ขึ้นเป็นตำแหน่งเมเนเจอร์เรียบร้อยแล้วตอนนี้
อันนั้นขึ้นตำแหน่งไปละ ขึ้นตำแหน่งบ่เยอะ คะแนนแค่หมื่นซ้ายหมื่นขวา ขึ้นตำแหน่งเมเนเจอร์ละ อันนี้คือก๋านขึ้นตำแหน่งนะ เดี๋ยวเขาอู้กั๋นทีหลังนะ ของเฮาก็จากปี้จ๋าเนาะ ป๋าวี นายก ป้อกอง แล้วก็มาผม แล้วก็มาปี้เขา แค่นั้นนะครับ เพราะต๋อนนี้
เฮาก็เป๋นจั้นตี้ 1 2 3 4 5 แต่อันน่ะ มันจะได้เป๋นจั้น
มันจังหวะละ มันถูกจังหวะละ ถูกจังหวะละ แต่ทีนี้เฮาจะมาจ้วยกั๋นตรงเนี้ย กระแสตรงเนี้ย เฮาจะมาจ้วยกั๋น เฮาจะกึ๊ดว่าเฮาจะเอากระแสตรงเนี้ยนะ ได้ฮับขึ้นไปฮับถ้วย แต่ตรงนี้ <laughs> นะครับ มีรถหื้อนะครับ ถ้าขึ้นไดมอนด์นะครับ ถ้าได้ไดมอนด์ มีรถหื้อเลย มีก้าน้ำมันหื้อเลย เดี๋ยวเฮาจะมีพอนะครับ อันนี้มีปี้เลี้ยงนะครับ เฮาจะมีปี้เลี้ยงหื้อนะครับ เดี๋ยวเฮาจะจ้างโค้ช เดี๋ยวถ้ามันโตหน้อยนะ เดี๋ยวเฮาอยู่กับบริษัท
ท่านรอง เฮาจะเอาโค้ช ท่านรองครับ เก่งเทรนนิ่ง
เทรนนิ่งเรื่องอย่างเนี้ย เรื่องเข้าคอร์ส สร้างคอร์ส สร้างอย่างเนี้ย เข้าแคมป์ เข้าคอร์สอย่างเนี้ย เดี๋ยวเฮาจะต้องมีนะ มี
มีแน่นอนนะเจ้า อันมันไป
เพราะว่าเฮาจะต้องจ้วยกั๋น หมู่เฮาเนี่ยจะอยู่แถวหน้านะ นักรบ นักรบแถวหน้าเลยนะครับ เพราะว่าต๋อนนี้ก็จะมีใผนะ มีผม มีปี้จ๋า มีปี้มินตานะครับ ป๋าวีนะครับ ป้อกอง นายก
ยังมีใผแต่แล้ว
ปี้สุวินเข้ามาก็โอเค คุณนายเข้ามาก็โอเค ปี้จรัญก็โอเค ปี้จรัญก็โตละ ปี้จรัญนี่โตแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ว่าวันซืนนี่ไปตี้เชียงแสน สมนึก ขึ้นตำแหน่งอันเมเนเจอร์เดียวกั๋นนะ สมนึกไปเถิงปุ๊บ เอาไปทาหื้อยาย ยายเปิ้นเจ็บไอ้เอ็นร้อยหวายนะครับ เอ็นร้อยหวาย เจ็บมาเป๋น 10 ปี๋อะ ผมทาแค่ 5 นาทีอะ 5 นาทีถามเลย อ้ายหลอดเต้าหื้อลูก ผมบอก 3 หลอด 1,000 แล้วสมนึกมันเป๋นนักธุรกิจ สมนึกว่าถ้าเฮาซื้อกำ 10 เหรอปี้ ถ้ากำ 10 2,300 มันไปอ่านราคาต้นทุน ถ้าเฮาซื้อกำโปร เฮาซื้อเป๋นโปรนะฮะ ไทเทเนียมกับไอ้
แพลทินัม
แพลทินัมนะครับ ไอ้แพลทินัม แกก็ลงแพลทินัมนะฮะ ผม ใจ๋จริงผมหื้อไอ้ไทเทเนียมเนาะ ตำแหน่งสูงสุดเนาะ
แพลทินัมนี่ ถ้าเป๋นวันหน้าหมดโปรนี่เฮาลงทุนอยู่เกือบ 30,000
ครับ
แต่นี่ลงทุนแค่ 4,700
4,700 เพราะฉะนั้นสมนึกมันมองเห็นภาพละ ฮู้จักปากของก่อ มาละ ปีมาละ ปลาฟองโมนี่ใจสินค้าหมดนะครับมาเดียวนี่นะ เนี่ยนะครับโมเดลของธุรกิจ นะแล้วมีเงินคืน อันนี้มันแน่นอนอยู่ละทุกวันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกว่าจะเป็นบิ๊กซีแมคโครโลตัสนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมา ทำกันเนี่ย เอามาทำกันก่อนเนี่ยมันบ่มีอย.นะเพราะนั้น
มันมีแล้วแต่เปิ่นได้สกรีนใส่เปีย
มันบ่ได้มันมีละแต่ว่าทุกคนน่ะแล้วก็บางคนเฮามันจะเหมือนกันแล้ว แล้วก็อย่างสมมติว่ามันคนมาอ่านละออนน่ะละออนไม่เดียวน่ะ มันไปไกล แม่ มันจะได้มีอย.ถามผมมาหลายคน ผมก็เลยดื้อไว้ก่อนนะ แล้วมาเดียวนี่บ่ต้องถามแล้วครับเลขอย.เต็มๆนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะฮะรายได้ไร้ขีดจำกัด นะมีรางวัลชีวิตและ นะ บอกว่าจะเป็นบริษัทอะไรอย่างก็ได้ที่อยู่สี่แยกสนามบินนะครับ
นะ
ฟ้าหลวง
ฟ้าหลวงนะครับฟ้าหลวงนี่ผมกินไปหมดประมาณ2 หลัง ประมาณมันดีขึ้น
แอลไปกะเออพ่อ
คือสรรพคุณแต่ละสรรพคุณเนี่ยเปิ้นจะต้อง อันว่าของเปิ้นดีอยู่แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามาขายเราออกตลาดเปิ้นบ่บอกหรอกว่าของเรา บ่ดีเราต้องว่าของเราดีนะวันนี้ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ที่ผมมาทำอยู่เนี่ยผมจะขอแค่ใช้เวลาแค่ประมาณ6 เดือนนะ6 เดือน1 ปีครั้งนี้เรา6 เดือน1 ปีเนี่ยถามว่าผมคนเดียวทำได้ก็บ่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกับหมู่เรา นะฮะ วันเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปหู้เรื่ององค์ประกอบของมันนะครับ ว่าตัวเนี้ยนะฮะ เขาจะทำเขาจะเนี่ยจะได้เขาจะขับเคลื่อนกันจะได้ ผมบอกว่าทุกคนนะครับ6 เดือนถ้าบัดได้ตังค์นี่นะถ้าบัดได้ตังค์ แสนนี่นะ เลิกเลย นะถ้าลุยนะ ถ้าลุยเหมือนกับที่เขาลุยที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละเขาพอแต่ละคนเนาะ เขากับปัจจัย เขานับถอยหลังละอายุเขาผมก็58 59ละ นะ เดี๋ยวก็60เดี๋ยวก็แก่ละ แก่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะขับรถไปไหนไม่ได้กำนั่นละเขาจะลำบาก
ขายครีมในกะเฮาปุ่นหนึ่งไปไหนได้
นะ ไปขายครีมไปขายก็ขายบ่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไปบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้
เก้าอี้อยู่พุ่น
นะครับ วันนี้เขาก็เลย
โอ้ไฟส่อง
<coughs> ฮ้องกันมาอู้เนาะว่าเขาจะขับเคลื่อนกันได้โดยบริษัทสุพรีมแหละนะ สุพรีมมันอันนี้ก็คือของอันนี้ก่อนที่ผมจะอู้ไปเข้าถึงเรื่องแรกๆนะครับเนื้อเรื่องมันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ปิจ๋านะครับ ผมก็จะขอแนะนำตัวปิจ๋านะครับเนาะ เพราะว่าผมเป็นเจ้าของสถานที่ที่มาที่ไปตรงเนี้ยปิจ๋าเป็นคนนำมา เพราะนั้นเดี๋ยวให้ปิจ๋าอู้ก่อนครับ
เจ้า
ก็
ถ้าเขาจะเอาเดือดร้อนกับพี่จ๋าถามว่า
จน
คุณลงได้ก่อน
ก็หมูอ่ะ
จะอี้จะอี้ถ้าบ่ได้จะเอากี่หลอด
เป็นไอ้นั่นอย่างหมูวัดใหญ่ก็ใหญ่มึง
ถ้ามีกี่คนพี่จ๋าบอกหารเลย หารเลย
ไป
หารกันเลยคุณมีสินค้าทันที
น้อง
เป็น ไอ้อย่างไอ้อะโบ
บ่มีบางคนนี่บ่ได้หอบสินค้าทำงานบ่ได้แต่พี่จ๋านี่
เป็นวัดใหญ่ก็หรือจะได้หรือว่าเป็นโควิดเป็นอย่าง
บ่ใจว่าอันสร้างทีม 4 จังหวัดมีสินค้าเลย
เออ
มีแต่ปากโอ้ โอนเงินบ่ต้องโอนเดี๋ยวเขาก็ได้โอนไปเลย
สุมาเด้อ
สินค้าถึงบ้านเลย
จะมาสุมาสุมา
วิธีทำงานก็ คุณเอาไปใจให้รอด คุณบ่ขาดทุนเลยคุณลงทุนไปตอนนั้นโปร 5,000 ปลายเนาะเนาะคุณนายเนาะ
อืม
อันโปร
จ้ะ
5,000 ปลาย
5,700 เออ5,300กัน
5,300แล้วก็คุณลงไปใจให้2หลอดนอกนั้นคุณขายคุณได้กำไร
อืม
พี่จ๋าถามว่าที่วันนั้นน่ะนั่งประชุมที่โป่งอ่ะ ขอให้ยกมือพอสักคนคนไหนลงทุนไปแล้วขาดทุนไปขาดทุนมีก็มีขาดทุนสัก มีแต่ได้กำไร
มีแต่กำไรนอน
กำไรกับกำไรอันนั้นคุณนายนี่ก็จะขยันนะแรกๆเลยถ้ายิงหน้าเหินฟ้าบ่ ไก่ไป
จะมาคือเป็นนั่งนวดอีเนี่ยเป็นมาใจนะยังเป็นมาชอบ
เสียเวลาไปนวดให้แล้วนี่ ไปเชียงของกันเอาไว้แล้วนี่ มือหอนหมดคือตอนแรกบ่เคยยากไงคนบ่เคยยากไง
ก็มือหอดหมดอ่ะ
แล้วก็จะคุณจะนี่อย่างเดียวคุณบ่ลงมือทำอ่ะคุณจะขายอย่างเดียวถามว่าอ้าวกลับมาซื้อๆหมดเนี่ย ขายเฮ้อ250อ่ะ
อืม
จะซื้อก่อนนี่ขายบ่ได้นี่นะ
อืม
เนาะมีใครซื้อเลยนี่
อืม
แต่นวดเซ็ตคลายเซ็ตอ่ะถามว่าปั้นแป้งก็เขาบอกบ่ปั้นบ่แป้งเลยอ่ะ เนี่ยเขาเปิดนี่ก่อนกะ
หลอดละพันก็จะซื้อขอมันหายเตอะหลอดพันก็จะซื้อกันว่ะ
รอดเพิ่นก็ซื้อ ตอนอันนี้นี่คือเปิ้นบ่ปวดแต่สามีแชร์ให้หน่อยเอาสักบาทได้ก็แชร์คนเดียวไป
อืม แชร์ก็ได้แล้วพี่อ่ะ
ตัว
เปิ้นอ่ะสามีข้าเจ้าเองเนี่ยเปิ้นนั่งสมาธิมาหลายปีเนาะเปิ้นจะเป็นคนปฏิบัติ เปิ้นจะนั่งแล้วเปิ้นปวด เปิ้นก็ เลยซื้อแต่อันนั้นอันนี้มาเนาะขนาดเป็นของด็อกเตอร์อย่างก็
อาสม
CCI น่ะ ตาก็บ่หายนะก็บ่ไม้บ่ยังนะไปหาหมอก็ขอแต่ยานวดหมอแล้วนะหมอก็เฮือมาโรงพยาบาลนะแต่บ่หาย ก็เอามาขายเอามาทำธุรกิจเป็นตั้งเกิงเดือนแล้วเนาะก็ไม่ได้บอกคือแกใจนะแกขอ ไหนมาลองหน่อยสิ ไอ้ครีมนวดของแกน่ะของเธอน่ะดีไหมอ่ะลองหน่อยสินะก็เอาให้เปิ้ลลองเนาะ ก็ไม่ได้สนใจสัก3-4 ชั่วโมงเนาะ เปิ้ลว่าเออรู้สึกมันดี นั่งงอเข่าได้ มันผูกมาเจ้า เปิ้นคุกเข่ากราบพระได้ปกติจะคุกเข่าบ่ได้
อืม
เออจะคุกเข่าบ่ได้ เปิ้นก็เลยว่าเออดีทำเลยตัวเนี้ยไปบอกบุญเปิ้นคนที่เจ็บคนปวดอะว่าดีฉันน่ะขอไอ้ คุกเข่าไหว้พระได้เปิ้นยังให้พอเลยนะ
อืม
เออ เปิ้นก็บอกว่าเอาไปเลยทำเลยตัวเนี้ย ช่วยคนได้ ทุกวันนี้ก็ขายแล้วนะเออทุกวันนี้ก็ปกติอ่ะ
เดี๋ยวว่าเจนี่ 70,000อ่ะโอ้ยเปิ้นยิงผ่านไปยิงผ่านมาก็ปล่อยเปิ้นไอ้เนาะเปิ้นเชิดไปก็เชิด ใช่
หัวใจเชิดเฮ้ยมาขายอย่างครีมนวดนี่อ่ะ
ระดับฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ยคือสินค้าน่ะทำให้คนเปลี่ยนแปลง สินค้าทำให้คน
คือเขาไม่ได้ขายเปลือกไปค่อยไปขยายแม่ทีมแต่ละจุดละจุดเนี่ย
ใช่
เพื่อเขา
ป้าปาน
ครับผม
ตะกี้ท้าแอลเดี๋ยวนี้รู้สึกลุกยืนละไปจะได้พ้อง
โล่งๆแล้วเนี่ยฮะ โอ้แม่นแต่กะยานี่
ขิม
ยาขิม
โอ้จะ จะได้
มันฮ้อนๆอยู่เนาะมันยังบอกหูอย่างแต่มันยังเว้าอยู่นี่
แต่มันเบาขึ้นละ
จะได้กะวันพุกน่ะจะโอเคจะโทรหาปะเลี้ยงหวีเนาะ
ครับ
โอเคแล้วนะ
ครับขอบคุณครับ ปะหนูตะกี้ปะหนูในเท้าของเขาที่เจ็บมา4-5 วันว่ะเดี๋ยวน่ะเดี๋ยวนี้ปะหนูรู้สึกจะได้ของครับน้องอู้เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ มันเฮาพองแล้วดีพองแล้วที่ว่าทายานี่นะ ทายานี่ก็ดีพองละเพราะว่าเขาก็ เบาพอง
นี่เข้ามาน่ะบอกว่ามันสักกำ
ดีละ
นี่สักอย่าง
สบาย
พอไปเถียงก็ป้อไม้
เตี้ยแหละมัน
นี่เกียรติเทละนี่เนาะ
มันจะเจ็บ
ไอ้ใช่หลายคนอ่ะ
แล้วไปทำงาน
แล้วนั่งเหมือนเนี่ยลูกจะเจ็บ
วัน
เดี๋ยวนี้เอาท้าไปเอาลูกเราจะเบามาละ
เบา
แต่เอาท้าแรกครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกวันนี้เนาะ
วันนี้ครั้งแรก
ทีนี้เขาจะลองใจทดลองใจสักรอดพอ
จะทดลองใจพอ
โอ้
เนาะ ท่านเนี่ยก็ทดลองใจพอ จะได้กะเดี๋ยวจะ นี่มา
โอเค
เลยนะ
ครับอันนี้
ปอดหาก็เดินเนาะ
ปอหนูเนาะ ปอหนูเนาะปอหนูปวดแต่ไหนครับผม
เจ็บหัวเข่า
ยายพร
เจ็บหัวเข่าเจ็บเนี่ย เจ็บหัวเข่าเจ็บน่องเนี่ย
มาเมินแล้วยังครับ
ได้3-4 วัน
3-4 วัน
แต่ลูกเจ็บบ่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้คือคุณป่าวินเป็นคนหาเนาะ เผาหา อะไรคุณป่าวินหา
หายก็ว่ากันนะ
ถ้าลุงทนหายเนาะ
มันดูดีขึ้นเนาะ
ลุงทนเนี่ย ป่าวินเข้าไป
การซื้อกู้หนึ่ง700
ฮะ ป่าวิน ป่าวินเก้าปอทน
โอ้
ปอสีทนบ้าน
บอกแกบอกมัดตัวเอง
หลองพอเนาะ บ้านดอนหมุนนี่นะอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตนั่นน่ะ
ครับปนัดเนาะ ที่ได้เทศสินค้าอะไรท้าละ
กินหนานี่
สินค้าแบบปนัดรู้สึกจะได้พ้องครับผม
ก่อนเป็นเจ็บเป็น ปวดเดี๋ยวนี้นวดแค่บ่ ครึ่งสมองเนี่ยดีขึ้นมา บ่มีปวดอย่าง ถึงวันนี้เมื่อคืนนี่นอนเมื่อก่อนมันหนาวเนาะ มันเย็นเนาะ เดี๋ยวนี้ต้องทายา ป้อวินเปิ้นหื้อไว้ทา
ไปไหนแกยัง
มาซบ ทาครีมตัวนี้ บ่ ปิด
กำ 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 กำ
ทา บ่ ยกขึ้น ทาครีมตัวนี้
นั่นน่ะ ทาครีมตัวนี้
สุดยอด สุดยอด ไปเลย
วัน
โอ้ เป๋นจะได ทาแล้วเป๋นจะไดครับผม
โอ้ ดี ดี มันมานัก มันมาดี สบายเลย แนะนำคนอื่นเด้อ ว่า ผมอยากจะไป
ยกนิ้วโป้งเลย
เยี่ยม
ตัวกำยาเต็ม
<laughs>